วันนี้ผมจะมาแชร์ ห้า กลยุทธ์จิตวิทยาที่จะช่วยให้ คนเลิกดูถูกคุณอย่างได้ผล โดยที่คุณไม่ต้องตะโกนไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเปลี่ยนใคร แต่คุณจะเปลี่ยนพลังงานล่องหนของคุณเอง แล้วผลลัพธ์มันจะพูดแทนคุณทุกอย่าง กลยุทธ์ที่หนึ่งเงียบแต่หนักแน่น อย่ารีบตอบอย่ารีบอธิบายอย่ารีบโวยวาย คนที่ดูถูกเราเขามักคาดหวังว่าเราจะตอบสนอง พอเราโกรธพอเราเถียง เขาก็รู้ว่ายังควบคุมเราได้อยู่ จงใช้ความเงียบเป็นอาวุธ เงียบแบบไม่ใช่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบแบบนิ่งๆหน้าตึงๆ แบบที่เขาเริ่มงงว่า เฮ้ยทำไมไม่สะเทือนวะ เทคนิคใช้ได้จริง เวลามีใครประชดใครพูดจาเหน็บแนม ให้คุณมองหน้าเขาตรงๆ แล้วนิ่งไว้ห้า วินาที ไม่พูดไม่ยิ้มไม่ต้องประชดกลับ แล้วแค่พูดว่าโอเคแล้วเดินจากมา ผลลัพธ์ เขาจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขา คุณไม่เล่นเกมล่างเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของเล่นทางอารมณ์อีกต่อไป เหตุผลทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า power silence หรือความเงียบที่มีพลัง มันส่งสัญญาณว่า คุณควบคุมตัวเองได้ ซึ่งตรงข้ามกับคนที่ปั่นป่วนง่าย คนแบบนี้ไม่มีใครกล้าดูถูกนานหรอก ข้อคิด ถ้าคุณควบคุมปากตัวเองได้ คุณก็จะควบคุมเกมได้ทั้งหมด กลยุทธ์ที่สอง เปลี่ยนสนามไม่เปลี่ยนศัตรู บางทีคุณไม่ต้องเถียงกับคนดูถูก คุณแค่ต้องไม่อยู่ในสนาม ที่เขาใช้ลดคุณค่าคุณ เทคนิคใช้ได้จริง ถ้ามีคนชอบลดคุณค่าคุณต่อหน้าเพื่อนฝูง คุณไม่จำเป็นต้องสู้ในวงนั้น แค่เปลี่ยนวงเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนบริบทที่คุณเป็นคนที่โดดเด่น แทน ยกตัวอย่าง สมมุติในที่ทำงานมีคน ชอบดูถูกคุณว่าไม่มีของ ให้คุณไปทำโปรเจกต์ที่ใช้ทักษะคุณจริงๆ แล้วเอาผลงานมาวางบนโต๊ะประชุม ไม่พูดเยอะ แค่ปล่อยให้ความสามารถพูดแทน ผลลัพธ์ คนที่เคยดูถูกคุณจะรู้ว่า เขาไม่มีอำนาจควบคุมคุณ ในทุกที่อีกต่อไป เหตุผลทางจิตวิทยา มนุษย์จะประเมินค่าคนอื่นตาม บริบทที่เขาเห็น ถ้าคุณอยู่ในสนามที่เขาเป็นใหญ่ คุณจะกลายเป็นคนตัวเล็ก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนสนาม คุณก็เปลี่ยนเกม ข้อคิด อย่าเสียเวลากับสนามรบ ที่คุณไม่จำเป็นต้องชนะ จงไปสร้างชัยชนะ ในสนามที่คุณเลือกเอง กลยุทธ์ที่สาม เปลี่ยนการตอบสนองให้ผิดคาด คนที่ดูถูกคุณ เขามักเดาว่าคุณจะปฏิเสธตัวเอง จะรีบบอกว่า ไม่ใช่นะฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น หยุดเลยครับหยุดให้ค่าคำพูดเขาแบบนั้น เทคนิคใช้ได้จริง เวลามีคนพูดจาแทรกคุณ เช่น เธอนี่ดูไม่มั่นใจเลยนะ ให้ตอบกลับไปแบบ ใช่แล้วไงเหรอ พูดเสร็จ ยิ้ม แล้วเปลี่ยนเรื่อง คุณจะทำให้เขาสับสนและเริ่มรู้ว่า เออว่าดูถูกไปก็ไม่สะใจ ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่ตอบสนองยาก คาดเดาไม่ได้ และนั่นทำให้คนหยุดโจมตีคุณ เพราะมันไม่สนุกอีกต่อไป เหตุผลทางจิตวิทยา เรียกว่า disrupting the pattern หรือทำลายวงจรพฤติกรรมเดิมๆ สมองมนุษย์จะสับสน ถ้าอีกฝ่ายตอบไม่เหมือนเดิม มันจะหยุดพฤติกรรมซ้ำซากทันที ข้อคิด ถ้าคุณยังตอบสนองเหมือนเดิม อย่าหวังว่าเขาจะเลิกทำเหมือนเดิมกับคุณ กลยุทธ์ที่สี่ วางตัวแบบคนที่มีพลังล่องหน คุณไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องยิ้มเก่ง ไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ แต่คุณต้องมีน้ำหนัก ในการวางตัว คนแบบนี้ไม่พูดเยอะ แต่ทุกการกระทำมันส่งพลัง เทคนิคใช้ได้จริง เดินตัวตรงไม่ก้มหน้า มองตาคนเวลาพูด พูดน้อยลงแต่เลือกคำให้เฉียบ อยู่แบบนิ่งๆแต่เต็มไปด้วยสมาธิ ยกตัวอย่าง สมมุติมีใครพูดว่า นี่แกจะทำอันนี้ได้เหรอ คุณไม่ต้องพูดตอบแค่ยิ้มเฉย แล้วไปทำให้เสร็จแบบโหด กลับมาจบเกมแบบ ไม่ต้องพูดอะไรอีก ผลลัพธ์ คุณจะถูกจดจำในฐานะ คนนิ่งๆแต่โคตรจริงจัง และคนจะเริ่มกลัวที่จะล้อคุณเล่น เหตุผลทางจิตวิทยา เรียกว่า presence หรือพลังการอยู่ตรงนั้น คนเราจะสัมผัสได้ทันทีว่า ใครมีตัวตนที่หนักแน่น โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ข้อคิด บางทีคนไม่เคารพคุณ เพราะคุณยังไม่เคารพ การวางตัวของตัวเองเลยด้วยซ้ำ กลยุทธ์ที่ห้า ให้ค่าตัวเองมากกว่าที่เคยให้ คุณค่าที่คนอื่นมองคุณ มันสะท้อนจากสิ่งที่คุณมองตัวเอง ถ้าคุณยังคิดว่าเรายังไม่เก่งพอ หรือเราน้อยกว่าเขา คุณจะแสดงออกแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว แล้วคนอื่นก็จะเชื่อแบบนั้นไปจริงๆ เทคนิคใช้ได้จริง เขียนความสามารถ ที่คุณมีลงในโพสต์อิทแล้วแปะไว้หน้ากระจก พูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่ฉันมีค่ามากพอที่จะถูกเคารพ เลิกพูดประโยคประมาณ ก็แค่แค่นี้เอง เพราะมันลดค่าตัวเอง ผลลัพธ์ พลังในสายตาคุณจะเปลี่ยน แล้วคนรอบข้างจะรู้สึกถึงมันได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ ไม่มีใครกล้าดูถูกอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณขู่ แต่เพราะคุณ ไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นกับคุณอีกแล้ว เหตุผลทางจิตวิทยา เรียกว่า self fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่เป็นจริงเพราะคุณเชื่อมัน คุณมองตัวเองยังไง คนอื่นก็จะเริ่มมองคุณแบบนั้น โดยอัตโนมัติ ข้อคิด อยากให้คนอื่นหยุดดูถูกคุณ คุณต้องหยุดดูถูกตัวเองก่อน สรุป ถ้าเขายังกล้าดูถูกคุณ แปลว่าคุณยังเปิดช่องให้เขาทำได้ การเปลี่ยนพลังจิตของตัวคุณเอง คือวิธีที่ดีที่สุดในการปิดประตูดูถูก โดยที่คุณไม่ต้องแตะต้องใครเลย คุณไม่ต้องแสดงออกมากขึ้น แต่คุณต้องนิ่งให้มากขึ้น แล้วโลกจะเริ่มเคารพคุณ ในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ถ้าคุณเคยโดนดูถูก โดนมองต่ำ หรือโดนทำให้รู้สึกว่าไม่มีค่า หนังสือเล่มนี้คือคำตอบ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง ในแบบที่คนเหล่านั้นจะไม่กล้าดูถูกคุณอีก แนะนำหนังสือ จิตวิทยาลับปลดล็อกชีวิตทุกด้าน จะพาคุณไปรู้จักพลังของ จิตวิทยา ที่ไม่ต้องพูดเยอะแต่เปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ในชีวิตได้จริง นี่คือสามเหตุผลที่คุณถึงควรอ่าน หนังสือจิตวิทยาลับปลดล็อกชีวิตทุกด้านเล่มนี้ หนึ่ง เพราะถ้าคุณไม่รู้จักวิธีป้องกันตัวเอง คนอื่นจะใช้มันทำร้ายคุณก่อนเสมอ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่นิ่งเฉย แต่ให้รางวัลกับคนที่รู้ทัน และตอบโต้เป็น สอง เพราะความดีอย่างเดียว ไม่เคยทำให้ใครเลิกดูถูกคุณได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขา เปลี่ยนมุมมอง คือพลังในตัวคุณ ที่ต้องปลุกมันขึ้นมาให้ได้ สาม เพราะถ้าคุณยังไม่รู้วิธีเอาชนะ ความดูถูกคุณจะวนอยู่กับความรู้สึกแย่ แบบเดิมไปอีกนาน หนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณลุกขึ้น ไม่ใช่เพื่อสู้แต่เพื่อยืนให้สูงพอ จนเขาไม่กล้าเหยียบซ้ำ นี่ไม่ใช่แค่หนังสือแต่มันคืออาวุธลับ ที่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนสถานะ และเปลี่ยนอนาคตของคุณได้ อ่านให้จบแล้วคุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมที่เคยโดนใครดูถูกได้ง่ายๆอีกต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก ถ้าคุณไม่กดติดตาม หลังจากนี้เราไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับ